สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะมานำเสนอชีวประวัติเกี่ยวกับจอร์จ ฟริเดอริก แฮนเดลค่ะ ซึ่งมีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง นางสาวภัทราพรมาสุวรรณตระกูลเลขที่ สิบเจ็ด สอง นางสาวเอื้อมดาวทวีวันเลขที่ สิบเก้า สาม นางสาววนัชพรลิขิตอนุสรณ์เลขที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ นางสาวสิริฉัตรม่วงขาวเลขที่ ยี่สิบสาม ห้า นางสาวสิริชาแซ่ฮ้อเลขที่ ยี่สิบสี่ หก นางสาวลลิดาวงดีเลขที่ ยี่สิบแปด เจ็ด นางสาวประภัสราวงศ์นรัตน์เลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
จอร์จ ฟริเดอริก แฮนเดล เป็นนักดนตรีชาวเยอรมัน เกิดในยุคเดียวกับบาคผู้มีชื่อเสียง ชื่อของเขาเขียนได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่แฮนเดลแบบเยอรมัน แฮนเดลแบบฝรั่งเศส และตั้งแต่เขาย้ายไปตั้งรกรากในประเทศอังกฤษ เราก็นิยมเขียนชื่อเขาแบบไม่มีเครื่องหมายอุมเลาต์บนตัว เอ เป็นแฮนเดล
บิดาของแฮนเดลใฝ่ฝันให้แฮนเดลประกอบอาชีพทางด้านกฎหมาย แต่ตัวแฮนเดลเองกลับไปหลงใหลในเสียงดนตรี เขาเริ่มเรียนการการเล่นออร์แกนกับเซนต์ไมเคิลที่เมืองฮัลเล รวมทั้งเรียนวิธีการแต่งเพลงด้วย นอกจากออร์แกนแล้ว แฮนเดลยังสามารถเล่นเครื่องดนตรีได้เป็นอย่างดีอีกหลายชนิด ได้แก่ ฮาร์ปซิคอร์ด ไวโอลิน และโอโบ เขาเริ่มประพันธ์เพลงสำหรับเครื่องดนตรีและสำหรับขับร้องตั้งแต่วัยเยาว์ แฮนเดลคุ้นเคยกับเพลงของฝรั่งเศสและเพลงของอิตาลี ทั้งนี้เนื่องมาจากครูที่สอนเขามีห้องสมุดดนตรีขนาดใหญ่ ซึ่งมีผลงานเพลงไว้ให้เขาได้มีโอกาสได้เข้าไปศึกษาค้นคว้าเป็นจำนวนมาก
ในปี คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง เมื่อแฮนเดลมีอายุได้สิบเจ็ดปี เขาสามารถสอบเข้าเรียนด้านกฎหมายที่มหาวิทยาลัยเมืองฮัลเล แต่ในที่สุดเขาก็เลือกที่จะเป็นนักดนตรีเล่นออร์แกนประจำโบสถ์ที่เมืองฮัลเล ต่อมาเขาย้ายไปเมืองฮัมบูร์ก ประเทศเยอรมัน เขาถูกจ้างมาเล่นดนตรีในโรงโอเปร่าครั้งแรกในฐานะนักไวโอลิน และต่อมาคนที่เล่นฮาร์ปซิคอร์ด เมื่ออายุมากขึ้น ประสบการณ์การเล่นดนตรีก็มากขึ้น
แฮนเดลกลายเป็นนักออร์แกนที่โดดเด่น และมักจะเดินทางไปแสดงทั่วยุโรป แฮนเดลได้เดินทางไปที่ประเทศอังกฤษ และได้แสดงผลงานจนเป็นที่ยอมรับของชาวอังกฤษ ที่ประเทศอังกฤษเขาได้แต่งโอเปร่าเป็นครั้งแรก คือเรื่อง รินาโด และนำออกแสดง ณ โรงละครควีนเธียเตอร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หนึ่งพัน คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด มันเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยม และทำให้เขาเกิดความมั่นใจมากขึ้น เขาได้รับการสนับสนุนจากราชสำนักของอังกฤษ พระราชินีพระราชทานเงินเป็นรายปีให้กับเขาด้วย ใน คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ภายแฮนเดลได้แต่งเพลงชื่อ Water Music ถวายพระเจ้าจอร์จที่หนึ่ง เพื่อนำไปให้นักดนตรีใช้บรรเลงภายในเรือ ขณะเสด็จประพาสอยู่ในแม่น้ำเทมส์ ผลงานจากการแสดงดนตรีถวายระหว่างเสด็จทางเรือในครั้งนี้ ทำให้แฮนเดลกลายเป็นคนโปรดของพระเจ้าจอร์จที่หนึ่ง
ผลงานเพลงที่ทำให้แฮนเดลได้รับความชื่นชอบจากคนอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง ก็คือบทเพลงโอราโทริโอเมไซยา เริ่มเขียนในปี คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด และได้นำแสดงออกครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง ที่เมืองดับลิน ณ ห้องแสดงดนตรีที่ถนนฟิชแชมเบิร์ด ในการแสดงเมสไซยารอบแรกที่ลอนดอนต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าจอร์จที่สองของอังกฤษ เมื่อดนตรีบรรเลงมาถึงท่อนฮาเลลูยาคอรัส พระเจ้าจอร์จที่สองทรงประทับยืนขึ้น พร้อมกับที่ พร้อมกับผู้ชมทั้งหอประชุมพากันลุกขึ้นยืนตาม จึงเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบันว่า เมื่อมีการแสดงเพลงครั้งนี้ครั้งใด ผู้ชมทั้งหมดจะต้องลุกขึ้นยืนค่ะ
เพลง Royal Fireworks Suite คือผลงานที่มีชื่อเสียงอีกหนึ่งผลงานของแฮนเดล เป็นเพลงชุดแต่งสำหรับบรรเลงด้วยวงเครื่องลมไม้ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ในรัชสมัยของพระเจ้าจอร์จที่สองแห่งสหราชอาณาจักร เพลงนี้ใช้บรรเลงในขณะจุดดอกไม้ไฟที่สวนสาธารณะกรีนพาร์ค ณ กรุงลอนดอน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ในพิธีเฉลิมฉลองการสิ้นสุดของสงครามระหว่างอังกฤษกับออสเตรีย ซึ่งได้ลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพในปี คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ค่ะ
สุดท้ายของชีวิต แม้ว่าแฮนเดลจะเป็นคนตาบอด เขาก็ยังยึดอาชีพนักออร์แกน และยังแต่งเพลงอยู่ โดยอาศัยการบอกโน้ตให้เพื่อนจดจำ ในวันที่ หก เมษายน คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เขาได้แสดงบทเพลงเมสซิอาเป็นครั้งสุดท้าย และทำหน้าที่เป็นวาทยากรเองในขณะที่ป่วยอยู่ เขาได้เสียชีวิตลงในวันที่ สิบสี่ เมษายน คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ศพของเขาได้ฝัง ไว้ที่โบสถ์เวสต์มินสเตอร์ ในพิธีศพของแฮนเดลได้มีประชาชนไปร่วมในพิธีมากกว่า สามพัน คน
ผลงานของจอร์จ เฟรเดริก แฮนเดลมีดังนี้นะคะ Rinaldo Water Music Suite Messiah Royal Fireworks Suite Six Organ Concerto Zadok the Priest Dixit Dominus เอช ดับเบิลยู วี ทู ทรี ทู The Arrival of the Queen of Sheba Chandos Anthem Shadows the ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นำเสนอคุณครูวลัยลักษณ์ดิษพึ่ง ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ